เพลงชนม์ทิดาโต้กลับทันทีไม่ยอมให้แม่ตู่โดนด่าสุดท้ายทัวร์ลงเละ จากกรณีโลกออนไลน์ประกาศตามหาคนหายหลังเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วแต่กลับไร้เงาตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่ไม่โผล่หน้าไปดูเลยสักนิดทั้งที่จังหวัดของตัวเองดูแลรับผิดชอบอยู่จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนักในโลกออนไลน์ก่อนที่เช้าวันถัดมา 6 กรกฎาคม 64 ตู่นันทิดาได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจและมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าทีมงานทำงานเป็นทีมอาจไม่เห็นตนลงพื้นที่เพราะมีปัญหาโควิดเราทำงานตามความจริงและตนไม่ได้เล่นโซเชียลยันทำตามหน้าที่ของอบจ.อะไรช่วยได้ก็ช่วยในขณะเดียวกันลูกสาวเพลงชนม์ทิดาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังเห็นแม่โดนด่าสนั่นโดยเธอได้โพสต์แจ้งข่าวจากเพจสมุทรปราการก้าวหน้าที่มีใจความว่านายกตู่นันทิดาได้มอบหมายให้รองนายกอบจ.ไปดูแลแทนแม้เพลงชนม์ทิดาจะออกมาชี้แจงแต่ก็ไม่วายยังโดนด่ากระหน่ำจนในที่สุดเธอก็ได้ตั้ง IG เป็นส่วนตัวพร้อมแฟนหนุ่มลูกชายของนายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ